เคนภูปังนะทุกคน อืม อันนี้อร่อยจริง มันคืออะไรนะ เราซื้อมาสอง สองโลฟ แต่ว่าแบ่งไป แบ่งมาอย่างละครึ่ง ใส่ในถุงไว้ ลองชิมก่อน ลองชิมก่อน เคนภูปัง นี่มาเป็นแบบนี้ อันนี้คือชาเขียว อืม รสชาติ จะหวานหวานนิดๆ อืม อืม ดูดูดู มีช็อกโกแลตนิดๆอะ อืม อร่อยนะ อืม โอเค อร่อย ขอลองอีกอันหนึ่ง ช็อกโกแลตแครนเบอรี่ ลองชิม ลองชิม อืม รสชาติช็อกโกแลตมาเลย แบบขมๆนิดๆ แครนเบอรี่เลย เปรี้ยวๆหน่อยๆ อร่อยเอ้ยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยกว่าชาเขียวอะ ชอบอะ มันแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอะ อืม อร่อย แครนเบอรี่ ลูกโตๆ อร่อย อืม อันนี้อร่อย อืม อันนี้อร่อย ชอบอันนี้มากกว่า ช็อกโกแลตแครนเบอรี่อร่อย ไปซื้อตามกิน